ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องอบรมแล้วนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะที่มาถึงสำนักงานใหญ่นะคะ ถ้าเราจะเห็นข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบประวัติต่างๆเนาะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูบรรยากาศนะคะว่าวันนี้ความสนุกจะเป็นอย่างไรค่ะ มันต้องทำให้เขาเปิดใจเนาะ พอเขาเปิดใจเขาจะเริ่มเล่าเราแล้วเราจะต้องเป็นนักฟังที่ดี แล้วก็กรบค่ะมีความคิดอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ค่ะ ด้วยตัวอาจารย์เองค่ะ ก็ต้องบอกว่าภาพลักษณ์ของอาจารย์เนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mood and tone นะคะ ต้องบอกว่าอาจารย์เป็นคนที่ส่งถึงพลังที่อาจารย์มีจากข้างในสู่ภายนอกได้อย่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนที่เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้
ห้าสี่ สาม
ก็เชื่อเลยค่ะว่าจะได้รับพลังดีๆจากอาจารย์ในวันนี้เช่นเดียวกัน
สองหนึ่ง
มา ถึง เรียนรู้มาและไม่ได้
อรพินท์ ธีระตระกูลชัย อาจารย์ซันนี่ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
นี่คือสามท่านซึ่ง
มีใครขับรถเป็นบ้างไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ทีนี้จะให้ชวนทุกคนค่ะ ลองตั้งเป้าหมายซิว่าในหนึ่งนาทีเนี้ยพวกเราคิดว่าเราน่าจะครบได้กี่ครั้งคะสามสองหนึ่งลุยค่ะ อย่าลืมนะของตัวเองด้วยนะคะเห็นประมาณสองร้อยครั้ง สามร้อยห้าสิบคุณพี่ตัวเองแล้วกันนะคะ ชื่อเล่นวิชาค่ะออนได้ขอบคุณค่ะปรบมือค่ะขอบคุณมีกระดาษปากกาไหมคะ ตอนนี้อยากให้เราทำ Workshop ใครยังไม่ได้กระดาษปากกานะคะเดินมาหาทีม มาใกล้ๆกันเนาะนะคะอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ
A ส่วนแรกก็เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวเพื่อสังคม
ปรบมือให้กับทั้งสามท่านเลยนะคะ นะคะขอฟังของวันนี้มีอะไรบ้างคะอยากให้คนอื่นยอมรับไหมคะ อ่ะอยากให้คนอื่นยอมรับขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะทีนี้นะคะ เรียนเชิญยืนขึ้นจับคู่สองคนได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ อะไรจะได้ ขอบคุณค่ะปรบมือค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสวัสดีพี่โอได้เลยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูป ให้เรานะคะลองนึกถึงลูกค้าคนหนึ่งค่ะนะคะแต่ละคนจะมีลูกค้าอยู่แล้วเนาะใครที่เปลี่ยนชีวิตเราหรือ เราไปเปลี่ยนชีวิตเขานะคะให้แชร์คนละสามสิบวินาทีกลับมาที่คำถามที่ว่าถ้า หัวหน้าปีนี้ใช่ไหมเราทำยังไง
ได้ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนาะอย่างแรกเนาะแล้วก็เรื่องของการตอบปัญหาหรือว่าคำถามกับลูกค้าเนาะงานเราเป็นงานงานขายเนาะหรือว่างานที่แบบ
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตสวัสดีค่ะคุณพี่เบญจวรรณ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุยในฐานะเพื่อนมนุษย์ธรรมดา
เราให้บริการคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่วางตัวการควบคุมอารมณ์ของเราอะครับแล้วการที่เราสามารถสร้างสัมพันธ์ก่อนที่เราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างอะผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะหลักสูตรเนี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนกับมี Workshop แล้วก็ให้ทุกคนน่ะได้แก้ปัญหาด้วยนะครับแล้วมันก็สามารถไปต่อยอดงานได้ว่าหลักสูตรทีมหรือว่าการพัฒนาให้เรากลายเป็นผู้นำอะผมว่ามันเป็นหลักสูตรที่สำคัญก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆในวันนี้ครับขอบคุณครับ
กับเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนๆแบบ inspire แล้วก็อยากที่จะแชร์ในห้องใหญ่ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างคะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเราจะวางแผน แต่ฉะนั้นเพื่อไม่ไม่กลัวเรื่อง
ก้มหน้าประมาณหนึ่งจุดห้าองศา ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วคะ สุขภาพของพวกเราเป็นอย่างไร ใส่เสื้อแผนเกษียณมันอาจจะเป็นระยะ
ท่านอาจารย์ซันนี่ครับ